สวัสดีครับพบกับของต้องมี ARTY DIY อีกหนึ่งคลิปนะครับวันนี้ผมจะมีอะไรมานำเสนอเราไปดูกันเลยครับเป็นเจ้าบล็อกกระแทกไร้สาย 20 โวลต์ครับ เป็นบล็อกกระแทกทรงที่เราคุ้นตาและสีที่เราคุ้นตากันมากเลยนะครับ เรามาดูเรื่องของเจ้า material วัสดุที่เขาให้มานะครับ ตัวที่เป็นสีสันตัวนี้ก็จะเป็นพลาสติก ABS นะครับ ส่วนที่เป็นสีดำทั้งหมดเลยเนี่ยจะเป็นยางนะครับ ก็ จับถนัดตามดีไซน์ที่เราคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับ แว็บแรกเลยที่ผมแกะออกมานะครับสิ่งที่ผมโดนเลยคือ นี่เลยครับ ฉีกขาดเลยนะฮะเกิดจากการกระแทกจากการขนส่งนะครับ โดยรวมดีไซน์เขาก็จะเหมือนกับค่ายดังนะครับเพราะว่าตรงนี้ไปสกรีนด้วยเนาะ เห็นไหมครับโอ้โห LXT ด้วยนะ บอกก่อนนะครับผมไม่สนับสนุนให้ใช้ของ Copy นะครับผมสั่งมาเพียงเพราะว่าอยากมาทำรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าไอสิ่งที่มันเป็น Copy เนี่ย กับสิ่งที่ว่าเป็นผู้ผลิตที่เป็น own name ก็คือแบบว่าเป็นชื่อของเขาแทนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่ายนู้นค่ายนี้ค่ายนั้น ที่ไม่ได้ Copy ใคร ประสิทธิภาพมันจะต่างกันขนาดไหนนะครับ หัวกะโหลกตัวนี้มีพลาสติกมาให้นะครับก็จะเหมือนของเขาเลยตัวนี้ก็จริงๆแล้วถ้าเป็นของแท้ๆของเขาเนี่ยเขาจะเรืองแสงในที่มืดนะครับแต่ตรงนี้ผมลองแล้วไม่เรืองนะ หน้ากะโหลกก็เป็นวัสดุโลหะนะครับก็ดูเหมือนกับว่าเป็นโลหะธรรมดาไม่ได้ชุบแข็งอะไร ส่วนหัวตัวนี้ก็ เป็นหัวสี่หุ่นนะครับ ส่วนตัวโหมดนะครับก็จะกดได้ที่ตรงนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาลองใส่แบตดูกันเลยครับ และแบตที่ผมจะมาใช้ในการทดสอบครั้งนี้นะครับก็จะเป็นของทานสุนะครับตัวนี้จะเป็น 2,000 มิลลิแอมหรือว่า 2 แอมป์อาวนะครับก็คือ 10C ปล่อยกระแส C rate ได้ 14 ตัวนี้เลยนะฮะ สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ เขาเคลมไว้ที่ 520 นิวตันเมตรในการขันคลายนะครับผมมั่นใจว่ามันไม่ถึงแน่นอนตัวนี้นะครับตัวนี้ผมได้มาในราคา 250 บาทครับเพื่อนๆ ผมเลยตัดสินใจสั่งซื้อมาลอง test ให้เพื่อนๆดูกันนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ลองมาก่อนเลยนะผมแค่แกะดูของข้างในเฉยๆนะครับ First impression ครั้งแรกที่กดไกลผมรู้สึกได้เลยครับว่ามัน cheap มาก cheap ก็คือแบบว่ามันแบบ เสียงเฟืองครับเพื่อนๆเฟืองค่อนข้างดังดังถึงดังมากเลย ตรงนี้มีไฟ LED 1 ดวงนะครับเป็นไฟ LED ธรรมดาก็ไฟแบบนี้ก็ข้อดีก็มีนะครับก็คือมันก็สว่างเป็นจุดๆมันก็ชัดเจนอยู่ โอ้โห เสียงดังมากครับ ผมเดาว่าในกระโหลกเนี่ยจระบีค่อนข้างน้อย และอีกอย่างด้วยเป็นระบบเฟืองของเขานะครับ ผมมั่นใจว่าไม่ได้ใช้ของดีแน่นอน เฟืองเขาค่อนข้างแบบ ใช้วัสดุที่เป็นเกรดต่ำมาทำนะครับ เพราะว่าไม่งั้นทำราคาขนาดนี้ไม่ได้แน่ โอ้โห ดังมาก ถ้าคนไหนเคยจับเครื่องมือแบรนด์เนมดีๆอ่ะจะรู้เลยนะครับว่าที่เขาเรียกว่ากดนิ่มเสียงนิ่มมันเป็นแบบไหนนะครับ มาถึงเรื่องโหมดครับ ตรงนี้จะปรับได้แค่2ระดับนะครับ คือเบากับแรงนะครับ อันนี้ก็คือจะเบาโหมดขันเข้านะครับ แล้วก็ปรับอีกทีก็จะเป็นโหมดแรงครับ ขันออกจะมี2โหมดนะครับ ก็คือจะมีโหมด reverse self stop ตรงนี้นะครับ กับโหมดขันออกปกติเลย ก็คือแรงสุด ถ้าเป็น reverse self stop ก็กดตัวนี้ครับ เดี๋ยวเรามาลองกับแบตอีกตัวดูก็ได้ครับ เป็น 6 แอมป์ 10 เซลล์นะครับ ตัวนี้ครับแบต CANLIDI 10 เซลล์นะครับ เซลล์ 21700 นะครับ ตัวนี้เป็น 6 แอมป์แล้วนะ ผมเปลี่ยนไส้แบตไปแล้ว โหพอใส่ตัวนี้ยิ่งใหญ่ยิ่งหนักเลยครับ เหมือนเดิมครับ เสียงเดิมเลย ต่างกันอยู่นิดนึงครับ ไม่เยอะมากแต่รู้สึกว่าต่าง แต่ผมว่าถ้ามันเจอโหลดแล้วมันจะมีผลต่อการขันออกอย่างแน่นอน ถ้าพูดถึงเรื่องงานประกอบตัวนี้นะครับ มันก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรนะ มันก็แน่นสนิทดีนะครับ มันก็ดูใช้ได้โดยรวมนะฮะ เรื่องประสิทธิภาพอ่ะ มันย่อมสู้ของแท้ไม่ได้อยู่แล้ว หรือว่าเป็นสู้ของที่เป็นโอนเนมไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ผมบอกเลยนะครับว่าสิ่งที่ของ Copy ให้ไม่ได้เลยครับ คือ 1 เรื่องคุณภาพของมอเตอร์ 2 เรื่องคุณภาพของแผงวงจร แผงบอร์ดต่างๆนะครับ พวกนี้คือแผงควบคุมต่างๆ คุณภาพของไกที่เราใช้นะครับ ความทนทานมันไม่ได้อยู่แล้ว นะฮะ แต่สิ่งที่ของ Copy ให้คุณได้คือ 1 ครับ ราคาถูก โคตรถูกต้องใช้คำนี้เลย มันถูกมากๆ มันล่อใจครับ แต่ถ้ามันถูกแล้วมันไม่ดี ผมว่ามันก็ไม่มีความหมาย ถูกแล้วมันต้องดีด้วยนะครับ ยังไงเดี๋ยวเราลองไป test ดูนะครับ ว่าประสิทธิภาพของเจ้าตัวนี้มันจะเป็นอย่างไรนะครับ ของถูกนะครับ ตัวนี้ที่ผมได้มาในราคาเพียงแค่ 250 บาท ไม่รวมค่าส่งนะครับ ครับเรามาทดสอบเจ้าบล็อกกระแทกไร้สาย งานที่คุณรู้ว่าเหมือนใครนะครับ ผมจะใช้ประแจปอนตั้งค่าไปที่ 120 นิวตันเมตรก่อนนะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ 112 นิวตันเมตรอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะเลื่อนเข้าไปบวกไปอีก 8 ให้เป็น 120 นะครับ นี่ครับ เท่ากับ 112 นิวตันเมตร บวกอีก 8 ก็จะเป็น 120 นิวตันเมตรนะครับ 120แล้วนะครับ120นะครับ120นะครับ ตัวนี้เป็นน็อตกันขโมยต้องมีอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับ120หมดแล้วนะครับ แล้วเรามาพบกับ แบรนด์ที่คุณก็รู้ว่าคือใครนะครับ เดนสกอปเหมือนเลย โดยการทดสอบ ผมจะใช้กับแบต CANLIDI 10 เซลล์นะครับ ตัวนี้ 3C นะครับ 10 แอมป์นะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนไส้แบตนะ เป็นเดิมๆจากโรงงานเขาเลยนะครับ 10 แอมป์ ผมจะทดสอบโดยโหมด ขันออกแบบ2โหมดนะครับ ก็คือโหมดแรกยิงยาวแบบนี้เลย กับโหมดที่2โหมดป้องกันน็อตตกนะครับ โหมดแรกก่อนครับ ยิงยาวเลย จะเอาตัวนี้ออกก่อนนะครับ เราลองมาดูนะว่าจะออกไหม ไปครับ1 2ออกอยู่นะครับ ตัวนี้ครับตัวที่2ไปครับ1 2ออกอยู่นะครับ ผมไขเข้าไปก่อนนะ ไขเข้าผมจะใช้แค่โหมด1นะครับ โหมดเบาสุดเลย นี่โหมด2นี่โหมด1ก็ถือว่าเซอร์ไพรส์นะครับที่ยังออกอยู่ อาจจะเป็นด้วยแบตด้วยครับ เพราะว่าเราใช้10เซลล์เนาะ เดี๋ยวเรากวดด้วยนิวตันอีกทีนะครับ ประแจปอนกวดไป ตัวนี้กับตัวนี้ครับ เอาตัวนี้ก่อนละกันนะครับ เช่นเคย ไขออกหมดแรงสูงสุดครับ ตัวนี้ครับ1 2ไปครับ120 นิวตันเมตรทั้ง4ตัวนะครับน็อตแต่ตัวนี้เหมือนจะไม่ออก ผมจะลองแช่5วิ3ครั้งนะครับ เดี๋ยวมาลองตัวนี้อีกตัวครับที่เป็น น็อตกันขโมยนะครับ ผมว่ามันน่าจะยิ่งออกยากนะเพราะว่า เราต้องใส่อะแดปเตอร์ตัวนี้ไปด้วย มันก็จะลดทอนแรงบิดเราลงไป ตัวเนี้ย120เหมือนกันนะครับแต่น็อตอาจจะเป็นสนิม ไม่ค่อยได้ถอดนะครับตัวนี้ แต่ไม่ใช่ออกจากร้านยางนะเพราะว่าตัวนี้ผม service ผ้าเบรกไปอยู่ น็อตเป็นสนิมน็อตเป็นตะกันเป็นอะไรก็ตามแต่นะครับมันจะทำให้มันไม่ออกนะครับ นี่เป็นอีกเหตุผลหนึ่งว่าทำไม รถบางคัน ขันนิวตันเท่ากันออกแต่บางคันไม่ออก เรามาลองตัวนี้กันเลยครับ1 2ไม่ขยับเลยอะ โอ้5 วิ 3 ครั้งครับ เลิกครับ สองตัวนี้ที่ไม่ออกนะครับเดี๋ยวผม ขอลองเทสอะไรบางอย่างจะใช้แบตลูกเดิมเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกัน ผมจะลองกับเจ้าตัวนี้ครับ CANLIDI CIW-1000 บล็อกกระแทกไร้สาย 1,000 นิวตันเมตรครับ ผมได้ทำรีวิวไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถ หาเข้าไปดูได้ในช่องของผมได้เลยนะครับ ตัวนี้ใหญ่มากเลยนะครับ นี่ครับรุ่น CIW-1000 ครับ speed สูงสุด 4,000 RPM นะครับ max torque 1,000 นิวตันเมตรในการขันคลายนะครับ หัวจับเป็นแบบ4หุ่นนะ ผมจะใช้แบตตัวนั้นลูกเดิมเลยนะครับ เราลองมาดูกัน ว่าทำไมมันถึงไม่ออก ส่วนโหมดตัวนี้เนี่ยผมอธิบายให้ใหม่แล้วกันนะครับสำหรับคนที่ยังไม่อยากกลับไปดูคลิปเก่า ขันเข้ามี3โหมดนะครับ โหมดแรงสุดเบอร์3โหมดแรงสุดโหมดแรงเบอร์1ครับ แล้วก็แรงเบอร์2แล้วก็เบอร์3แรงสุดครับ อันนี้เสียงนิ่มนะผมบอกเลยโคตรนิ่มเสียงดีมากครับเสียงเหมือนแบรนด์เนมเลยนะครับนิ่มจริงๆไม่ก้องแก้งเหมือนในตัวนั้นเลยนะครับ ส่วนโหมดขันออกนะครับ มีขันออกเบอร์1ครับ แล้วก็ขันออกเบอร์2ก็คือความแรงสูงสุดนะครับ ส่วนเบอร์3เนี่ยเป็นขันออกกันน็อตตกครับ Reverse Self Stop นะครับ ผมจะ ขันออกที่โหมดเบอร์2นะครับเพราะแน่นขนาดนี้ผมขอเบอร์2เลย บล็อกร้อนเลยผมจะเริ่มตัวนี้ก่อนนะครับที่มีอะแดปเตอร์นะครับ โอเค 1 2ไปครับ เห็นไหมครับ มันออกอย่างง่ายดายเลย ง่ายมากๆเดี๋ยวอีกตัวผมจะลองที่เบอร์1ก่อนละกันนะครับ โอเค เบอร์1ในการขันออกขันคลายนะครับลองดูออกไม่ออกนะอันนี้ผมก็ดูให้เรียวๆเลยปกติผมจะชอบที่แรงสุดเลย นะครับ แบตลูกเดิมที่จะใช้เมื่อสักครู่นะครับ ไปครับ มันจะเบาไปนะครับสำหรับเบอร์1สำหรับบล็อกตัวนี้คือเบอร์1เขาทำออกมาเมื่อ ขอโทษครับคือเบอร์1เขาทำออกมาเพื่อสำหรับแบบว่าไขน็อตตัวเล็กๆคลายน็อตตัวเล็กๆออกเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่านิวตันเมตรเพื่อน ไม่ได้เยอะมากสำหรับใช้เบอร์1ก็เพียงพอครับแต่ถ้าเบอร์1ไม่ออกก็ มาเบอร์2เลยครับ สบายๆอย่างแน่นอนเพราะตัวนี้จะขันคลายสูงสุด 1,000 นิวตันเมตรครับไปครับ1 2ไม่ได้แช่อะไรเลยนะครับเท่าที่เห็นคือกดปึ้งแล้วก็ออกเลย นะฮะของดีที่แนะนำอีกหนึ่งตัวนะครับตัวนี้ ครับเดี๋ยวผมจะแถมบททดสอบส่งท้ายให้ดูนะครับตัวนี้ผมใช้แบตทันสุ2แอมป์ 10C นะครับตัวนี้ผมมาใช้กับตัวอะแดปเตอร์แปลงนะครับให้มาเป็นหัว Hex นะครับจากหัวบล็อกเป็นหัว Hex นะครับ จะใช้สกรูตัวเดิมนะครับ diameter 5มิลลิเมตรนะครับหัว PH2 นะครับยาว3นิ้วนะครับ แล้วเรามาลองกันดูว่าเบอร์1เบาสุดของเขากับเบอร์2แรงสุดของเขาหัวจะเย็นหรือไม่เย็นไปดูกันครับ ตัวแรกนะครับจะใช้โหมดเบานะครับ นะฮะตัวนี้โหมดเบา รอบต้นคุมความเร็วไม่ได้เลยฮะ โอเคครับน็อตตัวนี้นะครับผมจะเอาเป็นเบอร์1นะครับ คือเบาสุดไปครับ แทบลงไม่ได้นะครับแรงบิดน้อยเบอร์1นะครับแล้วก็รอบช้าด้วยเดี๋ยวผมจะเอาเป็นเบอร์2นะครับ นี่ครับเบอร์2ความแรงสูงสุดของที่เจ้าตัวนี้ทำได้นะครับ เป็นน็อตตัวนี้ครับไป จริงๆมันก็พอใช้งานแทนไขควงกระแทกได้นะครับในกรณีที่เพื่อนๆ ต้องการบล็อกด้วยและก็อยากได้ไขควงกระแทกด้วยตัวนี้ก็พอใช้งานได้ครับ การกระแทกก็จะเหมือน CANLIDI CID 400-S นะครับที่ว่าระบบบล็อกนะครับกระแทกหนักเหมือนกันนะครับ ถ้าใช้หัวตัวนี้ดีๆก็อาจจะรอดทำให้หัวไม่เยินนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหัวกันครับตัวนี้เป็นเบอร์1นะครับที่ผมไขด้วยโหมดเบานะครับก็ถือว่าโอเคนะหัวก็ไม่ได้เยินมาก ด้วยความที่ตัวนี้แรงบิดมันน้อยครับมันเลย กระแทกไม่ได้แรงมากนะครับ และตัวนี้ครับ เบอร์2นะฮะ ก็ถือว่าโอเคนะครับพอใช้ได้เอาละครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับกับงานบล็อกกระแทกไร้สายตัวนี้งานที่คุณก็รู้ว่าเหมือนใครนะครับผมบอกเลยนะครับว่าตัวนี้นะฮะ ไม่เหมาะอย่างยิ่งที่จะนำมาใช้งานนะครับ ถ้างานน็อตตัวใหญ่ๆเดี๋ยวผมไม่แนะนำเลยตั้งแต่เบอร์19ขึ้นไปนี่ผมไม่แนะนำแล้วนะครับแต่ถ้าจะมาใช้ในการไขน็อตตัวเล็กๆนิวตันน้อยๆเบอร์10เบอร์8เบอร์12 14คือในราคา250 บาทไม่รวมค่าส่งนี้นะครับถ้าเพื่อนๆจะเอามาใช้งานแบบว่าทั่วไปไขน็อตเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์ผมว่ามันใช้ได้แต่ถ้าเป็นน็อตล้อหลังมอเตอร์ไซค์แน่นๆมากๆผมว่ามันเอาไม่ออกนะครับโดยรวมนะครับก็คือ 1. ไม่มีประกันนะครับ 2. มอเตอร์ร้อนมากนะครับยิงน็อตล้อนิดเดียวก็ร้อนเดินเบาก็ร้อนนะครับแล้วก็3นะครับอันนี้หลักๆเลยคือผมไม่สนับสนุนของก๊อปปี้นะครับเพราะว่ามันการละเมิดลิขสิทธิ์ นะครับแล้วก็ทรัพย์สินทางปัญญาด้วยอันนี้ไม่เห็นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นผมไม่ได้สนับสนุน ในการซื้อของก๊อปปี้ครับเพราะฉะนั้นในราคา250 บาทเหมาะกับใครครับเหมาะกับผู้ที่ไม่ค่อยได้ใช้งานบล็อกกระแทกเลยแต่อยากจะใช้เครื่องมือเครื่องทุ่นแรงในการไขน็อตนะครับเป็นพวกงานจักรยานมอเตอร์ไซค์แต่ถ้าเป็นน็อตที่นิวตันเมตรสูงๆตัวนี้เอาไม่ออกครับผมว่าถ้าเกิน200ไปก็เอาไม่ออกแล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าเพื่อนๆจะเอามาแปลงเป็นไขควงกระแทกก็ทำได้นะครับสำหรับงานนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างนี้แต่ว่า ถ้าเอาอะแดปเตอร์มาสวมแปลงหัวมันจะไม่ตรงนะครับนอกจากว่าเพื่อนๆจะถอดออกมาในนี้เลยถอดกระโหลกแล้วก็เปลี่ยนตัวหัวจับไปเลยแต่มันก็เป็นการลงทุนสูงขึ้นอีกนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเจ้าตัวนี้ งาน 3A 2A 1A หรืองานอะไรก็แล้วแต่ผมไม่สนับสนุนครับเนื่องจากเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์เนาะทรัพย์สินทางปัญญานะครับส่วนในเรื่องของการใช้งานก็อย่างเท่าที่เห็นครับพอใช้ได้นะครับถ้าไม่คิดอะไรมากโอเค แต่ไม่มีประกันนะ สู้เพื่อนๆเพิ่มเงินอีกนิดหน่อยนะครับซื้อของที่มีประกันนะครับแล้วก็เป็น own brand จะดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ฝากไว้ก่อนนะครับถ้าชอบกดหัวใจกดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะครับพูดคุยกันได้นะครับถ้าสนใจจะสั่งซื้อตัวนี้ผมจะทิ้งลิงก์สั่งซื้อไว้ที่ใต้คลิปนะครับในราคา250 บาทนั่นเองนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมจะมีเครื่องมืออะไรดีๆมานำเสนอฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับสวัสดีครับ